คนทั่วไปจะมองว่าผมเป็นแค่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างธรรมดาแต่ความจริงแล้วผมมีความลับที่ยิ่งใหญ่บอกใครไม่ได้ประสาทสัมผัสของผมไวกว่าคนธรรมดา หน้าที่ของผมก็คือช่วยเหลือทุกคนที่ตกอยู่ในอันตรายเพราะว่าผมคือคือ
เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นไรขอบคุณค่ะ
จบละมาไม่ทันเพราะที่นี่ใครๆก็เป็นฮีโร่ได้
มาร่วมสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยในองค์กร SHE Culture ต้องเบอร์ห้า
เอ็งปวดตาแบบเนี้ยมันเป็นเพราะกัน
ไม่จริงมั้ย
อย่าลบหลู่เจ้าพ่อ เอ็งปวดตาแบบเนี้ยเอ็งใช้ไม้จิ้มฟันแคะเข้าไปแล้วโยนทิ้งโดนตาดำด้านซ้ายของป้าหางนกยุงเอ็งเลยเจ็บปวดตามาจนถึงทุกวันนี้
จริงเหรอเจ้าคะ
ไม่จริงอะที่ปวดตาน่ะเป็นเพราะว่าคุณนั่งทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์นานๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เอ็งคำนวณมาจากศาสตร์ดาวดวงใด
ไม่ใช่ได้จากดาวแต่มันมาจากการสังเกตพฤติกรรมด้านความปลอดภัย
เอ็งเป็นใครเอ็งเป็นเจ้าพ่อสำนักไหน
ไม่ใช่เจ้าพ่อแต่เป็นตัวพ่อด้านความปลอดภัย
มาร่วมสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยในองค์กร SHE Culture ต้องเบอร์ห้า
โอ้ย จำจี้มะเขือเปาะแปะ
กะเทาะหน้าแว่นพายเรือออกแอนอาบน้ำท่าไหนอาบน้ำท่านี้
เอ้ยเอาเจ้านี้แล้วกันเว้ย
อย่ามามั่วนะบริษัทเนี่ยมีระบบในการคัดเลือกผู้รับเหมาตามความเหมาะสมต้องมีความโปร่งใสมีความยุติธรรมกับเขาเธอทำแบบนี้มันไม่ถูกเดี๋ยวฉันจะจิ้มเธอออกบ้าง
เรามีขั้นตอนคัดเลือกผู้รับเหมาเพื่อให้เข้ามาทำงานได้อย่างปลอดภัย
มาร่วมสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยในองค์กร SHE Culture ต้องเบอร์ห้า
ประชุมเหรอคะรอสักครู่ค่ะ
เธอเธออะไรอ่ะ ชี
แค่คำว่าชียังสะกดไม่เป็นเลย
ไม่ผิดค่ะ ชีย่อมาจาก Safety Security Health and Environment บริษัทเราให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัยเป็นอันดับแรก เรามีการอบรมเรื่องความปลอดภัยและหาวิธีป้องกันไม่ให้อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้อีก โทษค่ะ
ที่ปตทสผใครๆก็รู้เรื่องความปลอดภัยทั้งนั้น
มาร่วมสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยในองค์กร SHE Culture ต้องเบอร์ห้า
สวัสดีครับพี่คิตตี้ครับ วันนี้ผมภูมิใจมาเสนอประกัน protection อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทั้งหมดในจักรวาลคุ้มครองให้หมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นหกล้มคัตเตอร์บาดมดกัดยังคุ้มครองเลยครับเรียกได้ว่าผลตอบรับดีมากเลยครับแต่ไม่ทราบว่าพี่คิตตี้ทำงานอยู่บริษัทอะไรครับ
อยู่ปตทสผค่ะ
ปตทสผ
ปตทสผค่ะ
ขอตัวลาก่อนนะครับถ้าไม่บอกแต่แรก
โธ่ไม่รู้จะขายยังไงนะสิเพราะที่นี่เราปลอดภัย
มาก
ๆมาร่วมสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยในองค์กร SHE Culture ต้องเบอร์ห้า
เชิญครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะพี่มีใบขับขี่สาธารณะไหมคะ
อ๋อมีครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวนะคะเช็คสภาพรถล่าสุดเมื่อไหร่คะ
อ๋อสองอาทิตย์ที่แล้วฮะ
ลมยาง
สามสองหน้าหลังนะฮะ
เข็มขัดพี่
ยังกันกระชากดีอยู่เลย
เดี๋ยวพี่
สามสองหน้าหลังนะฮะ
พี่ตรวจสอบเส้นทางยัง
แถวนี้ชินครับเหมือนบ้านผมเลย
ไม่มีอุบัติเหตุนะพี่
ไม่น่าจะมีนะฮะ
โอเคงั้นไปได้ค่ะ
อย่ามองว่าจู้จี้เพราะนี่คือความห่วงใยล้วน
ๆมาร่วมสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยในองค์กร SHE Culture ต้องเบอร์ห้า
ตัวเองอย่าเล่นมือถือมากได้ปะ
เดี๋ยวมันก็ระเบิดเอาหรอก
อุ้ยทำไมจะระเบิดอ่ะ
ก็ความรักของเขามันอัดแน่นอยู่ในนี้ไงเล่า
โอ้โหเล่นแต่มุกทั้งวันเลยเนี่ยจ่ายฉันชอบ
ลองหันไปข้าง เออนี่แหละนี่แหละนี่แหละก็เขาไม่อยากรักตัวเองข้างเดียวไงล่ะ
ทางนี้เหรอ
อยากมี moment ที่ดีกว่านี้ไหมล่ะ
อยากมีอนาคตร่วมกัน
งั้นนี่เลย She's Moment ช่วยแชร์ประสบการณ์ด้านความปลอดภัยให้กับเพื่อนร่วมงานก่อนการประชุมทุกครั้งช่วยลดอัตราการเกิดอุบัติเหตุและเพิ่มมาตรฐานความปลอดภัยให้กับองค์กรขึ้นอีกระดับ
โรแมนติก